โรงเรียนวัดท่าแรต ภูมิใจเสนอ วิดีโอการประเมินผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ประวัติโรงเรียนวัดท่าแรต โรงเรียนวัดท่าแรต ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยอาศัยกุฏิพระสงฆ์ของวัดท่าแรตเป็นที่เรียน ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลท่างิ้ว เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีครูหนึ่งคน ชื่อนายพุ่มยั่งยืน เป็นครูใหญ่ มีนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบหก คน วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โรงเรียนได้ย้ายมาเปิดทำการเรียนที่ศาลาการเปรียญวัดท่าแรตเก่า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบ พระครูนิทัศน์ธรรมขันธ์ เจ้าวาดวัดท่าแรต เป็นผู้อุปการะโรงเรียน โดยมีนายศรี กรมไทยสงฆ์เป็นครูใหญ่ ทางผู้ปกครองนักเรียน ชาวบ้านท่าแรต ร่วมกันสร้างอาคารเรียนหลังใหม่แบบปหนึ่งก โดยได้เชิญนายอำเภอบรรพตพิสัย นายมนูเพ็ญสิริ เป็นผู้วางศิลาฤกษ์ในวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โรงเรียนวัดท่าแรต ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดมา โดยในวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า โรงเรียนได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดท่าแรต สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในปัจจุบัน โรงเรียนวัดท่าแรตได้เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สี่ คน นักการภารโรง หนึ่ง คน เราจะปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีการเสียสละ มานะเพียรงาน บริหารยุติธรรม ผู้นำความรู้ สู่ความสำเร็จ